สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ใน อี พี นี้นะครับเราก็อยู่กันในหัวข้อ ขอมคือไทยไม่ใช่เขมร ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นเพียงข้อคิดเห็น โดยนำปราสาทพระวิหาร ปราสาทนครวัด และก็ปราสาทพิมายมาวิเคราะห์ โดยเนื้อหานะครับอ้างมาจากเว็บไซต์ โดยคุณทวิชจิตตสมบูรณ์เป็นผู้เขียนเอาไว้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คำอธิบายคลิป ถ้าใครสนใจที่จะเข้าไปอ่านต่อก็จิ้มลิงก์ได้เลยนะครับ เอาละครับ เนื้อหาจะเป็นยังไงเราไปติดตามกันได้เลยนะครับ ปราชญ์ไทยหลายท่านได้ชวนกันสรุปแบบไม่มีเยื่อใยต่อชนชาติตนเองไปหลายครั้งแล้วว่า ปราสาทเหล่านี้เป็นของเขมร โดยอ้างว่าเขมรคือลูกหลานของขอมโบราณที่สร้างนครวัด ซึ่งจะเป็นแนวความคิดของนักวิชาการฝรั่งเศสที่มาสร้างกรอบให้นักวิชาการไทยเราติดกับ เหมือนกับกรณีการอพยพจากเทือกเขาอันไตนั่นเอง ในบทความนี้จะแสดงเหตุผลให้เห็นว่า ขอมน่าจะคือชนเผ่าไทยหรือวัฒนธรรมไทยโบราณที่เกิดอยู่ในดินแดนไทยมานานหลายพันปี และบัดนี้ก็ไม่ได้หายไปไหน แต่ละลายเจือสมอยู่กับสายเลือดไทยเรานี่เอง ส่วนเขมรนั้นน่าจะเป็นชนอีกเผ่าหนึ่งที่เข้ามาภายหลัง แต่เมื่อขอมเสื่อมอำนาจลงและหนีร่นเข้าป่ามาอยู่ในดินแดนประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศแม่มาแต่โบราณกาล ซากปรักหักพังของอารยธรรมของโบราณมีกระจายอยู่ทั่วดินแดนไทยในปัจจุบัน โดยเฉพาะในภาคอีสานมีตั้งแต่สกลนคร อุดรธานี และเรื่อยมาทางขอนแก่น นครราชสีมา ไปจนถึงบุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบล จากนั้นก็ลามขึ้นเหนือ มีลพบุรี ศรีเทพ หรือเพชรบูรณ์ ศรีสัชนาลัย หรือสุโขทัย เรียกได้ว่าแผ่นดินไทยทั้งหมดเป็นอารยธรรมขอม ซึ่งกินพื้นที่ใหญ่กว่าแดนเขมรปัจจุบันตั้งสี่เท่า จู่ๆขอมก็เลือนหายไปจากประวัติศาสตร์อย่างไร้ร่องรอย แต่เราลองคิดดูสิครับว่าชนเผ่าจำนวนมหาศาลที่ครองดินแดนใหญ่โตขนาดดังกล่าว และมีเทคโนโลยีและวัฒนธรรมอันสูงส่ง จู่ๆจะเลือนหายไปได้ง่ายๆหรือ หรือว่ามันก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ เพียงแต่เปลี่ยนการเรียกชื่อหรือถูกเรียกชื่อเสียใหม่ตามนักประวัติศาสตร์ฝรั่ง อยากจะเรียกเท่านั้นเอง ซึ่งชักนำให้นักวิชาการไทยหลายคน พากันสรุปแบบเชื่องๆตามฝรั่งว่า ขอมคือบรรพบุรุษของเขมร และยังยกย่องเขมรว่าในอดีตเข้มแข็งจนครอบครองดินแดนไทยไปถึงสุโขทัย และดังนั้นเขาพระวิหารจึงเป็นของเขมรมานานแล้วอย่างไม่ต้องเสียแรงสงสัย เชื่อได้ว่าอาณาจักรละโว้ ทวารวดี ศรีวิชัย ซึ่งก็เป็นเพียงชื่อที่เลือนๆลางๆในประวัติศาสตร์ ก็คงจะทับซ้อนกับอาณาจักรขอมด้วย หรือไม่ก็เป็นอาณาจักรเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่เรียกชื่อต่างกันไปตามเหตุปัจจัยอันแสนหลากหลายทางประวัติศาสตร์ น่าคิดด้วยว่า ขอมนั้นอาจไม่ใช่อาณาจักรที่เป็นรูปธรรม แต่เป็นเพียงชื่อเรียกอารยธรรม อาณาจักรที่กล่าวมานั้นอาจมีอารยธรรมเดียวกัน คืออารยธรรมขอมนั่นเอง หลักฐานอารยธรรมขอมมีให้เห็นทั่วไปในแผ่นดินไทยปัจจุบัน โดยเฉพาะที่เมืองเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา มีพระนอนขนาดใหญ่ สร้างด้วยศิลาแลงอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปี ตั้งอยู่ใกล้ๆปราสาทหินขอมโบราณขนาดเล็กหลายปราสาท ซึ่งเป็นหลักฐานว่าขอมในช่วงนั้นก็นับถือทั้งพุทธและพราหมณ์ พร้อมๆกัน และศูนย์กลางขอมก็น่าจะอยู่แถวๆนครราชสีมานี่แหละ อย่าลืมด้วยว่าดินแดนโคราชเจริญมาช้านาน โดยมีชุมชนโบราณที่ใหญ่โต ก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี อายุ ห้าพัน ปีที่บ้านโนนวัด ยุคเดียวกับบ้านเชียง มีการหล่อสำริดด้วย และอายุ สามพัน ปีที่บ้านทานปราสาท สำหรับปราสาทพระวิหาร มีคำสลักบนแผ่นหินว่า สุริยะวรมัน ไม่ได้บอกว่าที่หนึ่งหรือสอง แสดงว่าต้องหมายความโดยปริยายว่าหนึ่งนั่นเอง แถมบันไดหันมาทางด้านศรีสะเกษ แสดงว่าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ผู้ทรงสร้างปราสาททั้งสองหลังนี้ ทรงประทับอยู่ทางฝั่งนี้แน่นอน อาจเป็นที่พิมายหรือที่กันทลักษ์ หรือระหว่างทางของทั้งสองเมือง นักวิชาการบางคนก็ไปสรุปว่าสุริยะวรมันที่หนึ่งประทับอยู่ที่เสียมราฐของเขมรในปัจจุบันเสียอีก ซึ่งถ้าประทับเช่นนั้นจะมาลงแรงปีนเขามาสร้างปราสาทพระวิหาร แล้วหันบันไดทางขึ้นไปทางศรีสะเกษทำไม แล้วทำไมต้องไปสร้างอีกปราสาทไว้ไกลถึงพิมายด้วย ก็ถ้าอยู่แถวนั้นเสียแล้วก็สร้างปราสาทที่เสียมราฐเสียเลยจะไม่ดีกว่าหรือ สุริยะวรมันที่หนึ่งนั้น หลังจากสร้างปราสาทพิมายและพระวิหารเสร็จ ก็น่าจะถูกยึดอำนาจโดยชัยวรมัน ซึ่งอาจมีสาเหตุมาจากการสร้างปราสาทนี่แหละ เพราะต้องเกณฑ์แรงงานมากมาย สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนมาก จากนั้นชัยวรมันก็ครองอำนาจมาได้หลายองค์ กินเวลาประมาณหนึ่งร้อยปีพอดี ในระหว่างนี้ลูกหลานของสุริยะวรมันที่หนึ่งที่หนีรอดตายมาจากการถูกยึดอำนาจของชัยวรมันที่หนึ่ง แล้วไปสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ที่เสียมราฐ ก็เข้มแข็งขึ้น แล้วยกทัพกลับมาตีเอาพิมายคืนได้ในที่สุด จากนั้นจึงสถาปนาตนขึ้นเป็นสุริยวรมันที่สอง ซึ่งห่างจากองค์ที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยปี จากนั้นก็เอาเทคโนโลยีการก่อสร้างปราสาทหินกลับไปยังเสียมราฐ เพื่อสร้างนครวัดให้ยิ่งใหญ่กว่าสุริยวรมันที่หนึ่งได้สร้างไว้เสียอีก มีความเป็นไปได้ว่าสุริยวรมันที่สองอาจบนบานเทพเจ้าว่าหากกู้บัลลังก์ได้สำเร็จจะสร้างนครวัดถวายเป็นการบูชา อันหนึ่งคำว่าเสียมราฐนั้นก็อาจเป็นชื่อที่บ่งบอกว่ารัฐแห่งชาวเสียมหรือสยามนั่นเอง เนื่องจากคนสยามจากพิมายเป็นผู้ก่อตั้ง เป็นไปไม่ได้ที่กษัตริย์ที่ทำงานใหญ่เช่นการสร้างนครวัดอย่างสุริยวรมันที่สองจะไม่มีการส่งสืบสันติวงศ์ไปยังสุริยวรมันที่สาม สี่ และห้า เพื่อกระทำภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ให้แล้วเสร็จ แต่อนิจจาเมื่อสุริยวรมันที่สองสร้างนครวัดยังไม่แล้วเสร็จก็ถูกลูกหลานของชัยวรมันทางพิมาย บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ รวมกำลังกันเข้ามายึดอำนาจคืนอีก ดังนั้นนครวัดจึงมาเสร็จเอาสมัยของชัยวรมันที่เจ็ดแทนที่จะเป็นสุริยวรมันที่สาม นครวัดนั้นใหญ่โตมโหฬาร จู่ๆนึกจะสร้างก็คงไม่ได้หรอก มันต้องมีเทคโนโลยีพื้นฐานรองรับเสียก่อน คือต้องเรียนจากประถม มัธยม ไปจนถึงมหาวิทยาลัยตามขั้นตอน เช่น เทคโนโลยีการตัดหิน ลากหิน ยกหิน ก้อนละเป็นตันๆ มันไม่ใช่เรื่องที่จะคิดเอาได้ชั่วข้ามคืน แต่มันต้องสะสมบ่มเพาะมาจากการสร้างวัดขนาดเล็ก เช่น แถวอำเภอสูงเนิน โคราช ปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทพิมาย ปราสาทพระวิหาร เป็นต้น ปราสาทหินพิมายนั้นไปตัดหินมาจากอำเภอสีคิ้ว แล้วลากไปพิมาย ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ สรุปแล้วก็คือ นครวัดนั้นน่าจะสร้างโดยชาวขอมพิมาย ไม่ได้สร้างโดยชาวขแมร์แต่ประการใด และสร้างจากต้นแบบ แนวคิด ศิลปะ และเทคโนโลยีจากพิมาย แม้แต่นางอัปสรที่ฟ้อนรำยังมีลักษณะเหมือนกัน ขอสรุปว่าขอมโบราณกับไทยโบราณ อย่างน้อยต้องเป็นเครือญาติกัน ถึงอย่างมากก็เป็นพวกเดียวกันไปเลย เพราะเราอยู่ร่วมแผ่นดินขวานทองแบบผสมกลมกลืนกันมาช้านานหลายพันปีแล้ว ส่วนเขมรนั้นสันนิษฐานโดยตรรกะได้ว่า ไม่น่าใช่ชนเผ่าขอมที่สร้างปราสาทนครวัดและพระวิหารพิมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของจำนวนพลเมืองเขมรในยุคนั้น ไม่น่ามีมากพอขนาดที่จะทำการก่อสร้างสิ่งมหึมาได้นี้ อย่าลืมด้วยว่าคนงานก่อสร้างนับแสนต้องมีมวลชนอีกมหาศาลเพื่อรองรับด้านการขนส่งกำลังบำรุง อีกทั้งวัฒนธรรมและเทคโนโลยีการก่อสร้างของเขมรก็ไม่เคยได้ยินว่าได้มีการพัฒนามาอย่างยาวนานและต่อเนื่องเช่นพวกขอม เป็นไปได้ยากว่าขอมจะหมายถึงกลุ่มชนชาวเขมรที่ได้ขยายอำนาจจากดินแดนเขมรปัจจุบันออกมาทางพิมายและลพบุรี เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นจะต้องสร้างปราสาทหินทางโน้นก่อน แล้วจึงมาสร้างทางฝั่งไทยทีหลัง เพราะเทคโนโลยีการสร้างนี้ไม่ใช่ง่ายๆ มันต้องเริ่มหัดเดินที่พิมายและพระวิหารเสียก่อน จึงจะไปวิ่งที่นครวัดได้ มีผู้สังเกตไว้มากมายว่าศิลปะที่นครวัดเหมือนกับที่พิมายซึ่งเกิดก่อน อีกทั้งเส้นทางโบราณที่ค้นพบว่าเป็นถนนหินจากพิมายไปสู่นครวัดนั้นก็เป็นหลักฐานหนึ่งว่านครวัดเชื่อมโยงกับพิมาย โดยตีความว่าเป็นเพราะเมื่อสุริยะวรมันที่สองกลับมายึดพิมายคืนจากชัยวรมันได้แล้วก็เลยให้สร้างถนนนี้ไว้เพื่อเชื่อมโยงระหว่างเมืองทั้งสองให้เป็นทองแผ่นเดียวกัน ซึ่งแสดงว่าพิมายคงจะใหญ่โตมาก จึงคุ้มค่าต่อการลงทุนเพื่อเป็นเส้นทางค้าขายระหว่างกันได้ เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตกันก่อนนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ มาที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ เขาได้บอกว่า ผมว่าเอาจริงๆ คนไทยคือขอม ผมหาอ่านมาหลายช่องทาง ส่วนพวกเขมรคือ แขกจามที่อยู่ตอนใต้ของเขมรติดทะเล อาณาจักรขอมคือ อารยธรรมสูงมาก คนก็ฉลาด ปราสาทต่างๆในไทย เก่าแก่ก็ของขอมโบราณ ส่วนมากเมืองที่มีปราสาทเก่าแก่จะไม่ค่อยถูกทิ้งร้าง ต่างจากนครวัดที่ถูกทิ้งร้างไม่มีคนดูแล เพราะมันไม่ใช่ของเขมร ไทยก็คือขอม จนพวกแขกจามมาตีนครวัดแตก เลยอพยพหนีมาดินแดนสยาม ดินแดนแม่ พอเขมรตีนครวัดแตก ก็ไม่ได้ดูแลต่อ พอมาถึงยุคที่ฝรั่งเศสมายึดเขตแดน พอได้รับอิสรภาพก็มีความอยากมีอารยธรรมกัน คิดดูประเทศไทยเจริญกว่าเขมรอีก ในปัจจุบันคนก็ฉลาดกว่า ก้าวหน้ากว่า คือได้รับความฉลาดและพัฒนามาจากของโบราณ ส่วนเขมรดูในปัจจุบันเป็นไงบ้าง ล่าช้า ถ้ามีคนมีอารยธรรมจริงคงไม่เป็นแบบนี้ ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ขอมคือเชื้อชาติไทยดั้งเดิม ขอมคือหนึ่งในชนชาติไทย ถ้าให้เทียบขอมก็เหมือนจังหวัดในปัจจุบันนี่แหละ อาณาจักรโบราณของไทยมีเยอะอยู่ ตัวอย่างเช่น ตามพอลิง ขอม ศรีวิชัย ล้านนา สิบสองปันนา เป็นต้น ส่วนกัมพูชาก็คนไทยด้วย แต่เขาแยกตัวไปจากเรา ไปสร้างประเทศเอง เพราะงั้นมันจึงไม่แปลกที่วัฒนธรรมเหมือนกัน แต่เขมรต้องการยึดวัฒนธรรมทั้งหมด และตั้งตัวเองเป็นใหญ่เหนือวัฒนธรรมแถบนี้ มันจึงพยายามอ้างว่าเราขโมยมัน เป็นยังไงกันบ้างกับ อี พี นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับชมครับ